หมออย่าเดินลงไปชั้นล่างคนเดียว เวลาเกินตี 2นะ
ทำไมเหรอครับ ผมถามกลับ
อย่าถามเลย เดี๋ยวก็เจอเอง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บันทึกยามหลอนก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินมีเรื่องของหมออ้ำมาเล่าให้เพื่อนๆรับฟังกัน หมออ้ำเป็นอดีตแพทย์เวรฉุกเฉิน โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ถ้าอยากรู้ว่าหมออ้ำได้ไปพบเจอกับอะไร เราไปฟังกันเลยค่ะ
ผมไม่เคยคิดว่า ลมหายใจสุดท้ายมันจะมีเสียง จนกระทั่งคืนนั้น ผมได้ยินกับหูตัวเอง
สวัสดีครับ ผมชื่ออ้ำ เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลชุมชนขนาดกลางแห่งหนึ่งในภาคอีสาน หลังจากเรียนจบแพทย์มาไม่นาน ผมก็สอบได้ และถูกส่งตัวมาประจำที่โรงพยาบาลแห่งนี้ โรงพยาบาลแห่งนี้สร้างมากว่า 40 ปีแล้วครับ เป็นอาคารปูนสูง 4 ชั้น สภาพโดยรวมก็ยังดี แต่มีบางส่วนที่เริ่มเก่า โดยเฉพาะอาคารผู้ป่วยในหลังเก่า ที่ตอนกลางคืนไม่มีใครกล้าเข้าไปเลย ห้องฉุกเฉินอยู่ในอาคารแยกออกมาต่างหาก ชั้นล่างเป็นห้องเวรเปล ห้องเก็บของ ห้องเก็บศพ ส่วนชั้นบนมีห้องฉุกเฉิน ห้องทำแผล ห้องตรวจเบื้องต้น และห้องพักหมอกับพยาบาล คืนวันศุกร์ต้นเดือน เวรดึกเริ่มตั้งแต่2ทุ่มถึง4ทุ่ม ผมเข้าเวรร่วมกับพยาบาล2คน คือพี่หลิน พยาบาลประจำ กับน้องฝ้าย เด็กฝึกงานปีสุดท้าย ทั้งคู่ทำงานเก่งและชำนาญ ส่วนผมยังใหม่ แต่ก็พอเอาตัวรอดได้
คืนนั้น เวลาประมาณ5 ทุ่ม ทุกอย่างยังสงบ มีคนไข้เบาหวานมาเช็คน้ำตาลบ้าง ไข้หวัดเล็กน้อยบ้าง มีคนไข้มาให้น้ำเกลือจากพิษอาหาร และคนไข้ปวดท้องประจำเดือน ส่วนใหญ่รักษาเสร็จและกลับบ้าน พี่หลินเป็นคนเก่ง อารมณ์ดี มีประสบการณ์หลายปีแล้ว เธอชวนผมนั่งกินข้าวกล่องที่พกมาในห้องพักเจ้าหน้าที่ ระหว่างนั่งกินข้าวกัน พี่หลินก็พูดขึ้นมาว่า
หมออ้ำ พี่ขอเตือนอย่างหนึ่งนะ หมออย่าเดินลงไปชั้นล่างคนเดียว เวลาเกินตี 2นะ
ทำไมเหรอครับ ผมถามกลับ
อย่าถามเลย เดี๋ยวก็เจอเอง แต่พี่ก็ไม่เคยเจอหรอกนะ เพื่อนพี่เจอจนลาออกไปแล้ว
<laughs> พี่แกล้งหลอกให้ผมกลัวใช่ไหม พี่หลินไม่พูดอะไร นั่งกินข้าวต่อ ผมขำ คิดว่าเขาหลอกเด็กเวรใหม่ แต่เชื่อไหมครับ ผมจำคืนนั้นได้ไม่มีวันลืม เวลา 01:20 เสียงวิทยุเวรเปลก็ดังขึ้น
ชายอายุประมาณ 40 ปี หมดสติหลังจากผูกคอ ชีพจรเบา กำลังนำส่ง อีก 5 นาทีถึงครับ
ตอนนั้นทั้งห้อง ER วุ่นวาย พี่หลินสั่งน้องฝ้ายเตรียมเครื่องช่วยหายใจ ผมเตรียมยาฉุกเฉิน เราตั้งโต๊ะช่วยชีวิตไว้พร้อมหมดทุกอย่าง เสียงไซเรนมาแต่ไกล พอรถพยาบาลจอดเท่านั้น เรารีบเข้าไปช่วย ภาพที่ผมเห็นยังติดตา ชายรูปร่างผอมแห้ง ใส่เสื้อยืดเก่าๆเปื้อนนิล คอเขาเขียวคล้ำเป็นเปื้อน ตาเบิกโพลงแต่ไร้แวว แต่ที่ทำให้ผมสะดุ้ง คือเขามองมาที่ผม แล้ว ยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มจากใบหน้า แต่เป็นยิ้มจากสายตา เราพยายามช่วยกันสุดความสามารถ จนหัวใจเขามีจังหวะกลับมาอ่อนๆ แล้วก็หยุดอีก แล้วกลับมาใหม่ แล้วก็หยุดอีก ระหว่างที่ผมกำลังปั๊มหัวใจ ผมได้ยินเสียงแปลกๆครับ เสียงหายใจ เสียงของคนกำลังจะขาดใจตาย แต่มันไม่ใช่เสียงจากร่างนั้น มันอยู่ด้านหลังผม ใกล้มาก จนรู้สึกถึงลมที่เป่าต้นคอ แต่สุดท้ายเราก็ประกาศการเสียชีวิต เวลา 02.3 นาที
หลังจากประกาศการเสียชีวิต เราแจ้งญาติ และให้เวรเปลพาร่างไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บศพ ตามระเบียบ เราต้องส่งร่างผู้เสียชีวิตไปเก็บที่ห้องพักศพ โรงพยาบาล เราไม่มีห้องเย็นแบบในเมือง ห้องอยู่ชั้นล่างสุด ใต้ตึกฉุกเฉิน มีเพียงห้องปูนโล่งๆ มีเตียงเหล็ก2เตียง พร้อมพัดลมเก่าๆ กับแผ่นสังกะสี ร่างของผู้เสียชีวิตถูกคลุมผ้าขาวไว้บางส่วน เหลือเพียงศีรษะที่ยังเผยให้เห็นรอยคล้ำที่ลำคอ พี่เวนเป ชื่อพี่ชายกับน้องเปิ้ล นักศึกษาฝึกงานฝ่ายเป ช่วยกันเข็นร่างลงไป ผมไม่ตามลงไป แต่จำได้ว่าตอนร่างถูกเข็นผ่านหน้า ตาคนตายลืมอยู่ แม้พยาบาลจะปิดไปแล้ว แต่ตาข้างหนึ่งมันเผยอขึ้นมา มันเหมือนเขายังไม่ตาย และตอนที่ร่างนั้นผ่านหน้า ผมได้ยินเสียงกระซิบว่า
หมอ หมอจะไม่ช่วยผมหรอ
เสียงเบามาก ผมขนลุกขึ้นมา ในใจคิดว่าคงหูฝาดไป พอช่วงประมาณตี 3ผมจำเป็นต้องลงไปห้องเก็บเอกสารที่อยู่ข้างๆห้องเก็บศพ ผมต้องการแฟ้มเวรของอาทิตย์ก่อน เพื่ออ้างอิงเคส ระหว่างเดินผ่านห้องศพอยู่ซ้ายมือ มีช่องกระจกฝ้าเล็กๆ ที่พอมองเห็นภายใน ไฟในห้องศพเปิดอยู่ เงาคนยืนข้างเตียง ร่างสูง ผอม ยืนก้มหน้า ไม่ขยับ ผมชะงัก ใจผมเต้นโครมคราม ไม่ได้กล้าเดินไปดู แต่รีบเดินเลี่ยงออกมาไปอีกทางหนึ่ง ในใจพยายามคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่เวรเป แต่ข้างในไม่มีเจ้าหน้าที่เวรเปอยู่
ผมกลับขึ้นมาห้องฉุกเฉินอีกครั้ง ตอนนั้นตี 3กว่าๆน้องฝ้ายหลับ พี่หลินไม่อยู่ในห้อง ผมนั่งดูคนไข้ผ่านกล้องวงจรปิด กล้องตัวหนึ่งส่องไปยังเตียง 5 ซึ่งเป็นเตียงที่เราใช้รักษาชายคนนั้น กล้องกระพริบเบาๆ ผ้าม่านเตียงขยับ ทั้งที่ไม่มีลม แล้วภาพกล้องแสดงว่ามีเงาคล้ายคนเดินเข้าไปในม่าน แต่ไม่มีใครออกมา ผมรีบเดินไปดูที่เตียง ผมเปิดม่านออก เตียงว่างเปล่า แต่มันมีรอยบุ๋มและรอยผ้ายับ เหมือนมีคนเพิ่งนอน แล้วผมก็ได้ยินเสียงหายใจอีกครั้ง เสียงเหมือนคนแก่กำลังจะหมดลมหายใจ แล้วตามด้วยเสียงกระซิบจากข้างหู
หมอ หมอ ทำไมหมอไม่ช่วยผมเลย
ผมขนลุก ผมรีบเดินออกจากตรงนั้น โดยไม่หันกลับไปมองอีก เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ของผู้เสียชีวิตมารับศพไป หญิงชราอายุประมาณ 70 กว่าปี มือเธอสั่น ตอนถือถุงใส่ของทำศพ ก่อนกลับ เธอเดินมาหาผมแล้วพูดเบาๆว่า
หมอ ลูกแม่ไม่ได้ผูกคอตายเองหรอกนะ เขาโดนของ โดนผีตาม แม่เคยพาเขาไปลงวัดตั้งหลายที่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เขาบอกว่าทุกคืนจะมีเงาผู้หญิงมานั่งบนอกเขา ชวนเขาไปอยู่ด้วย แล้วเมื่อคืนก่อนตาย เขาหันมาบอกแม่ว่า
คืนนี้ผมจะไปกับมันแล้วแม่ ไม่ต้องรั้งผมไว้แล้ว
ผมนั่งนิ่ง ขนลุกทั้งตัว หลังจากคืนนั้น ทุกคืนที่ผมเข้าเวร มักมีคนไข้และญาติคนไข้หลายคนเล่าว่า
เมื่อคืนผมนอนเฝ้าแม่ที่ตึกผู้ป่วย พอหลับไปได้ยินเสียงคนกระซิบชื่อผมข้างหูเลยหมอ
ผมพยายามไม่คิด แต่ก็รู้ตัวดี เสียงนั้นมันยังอยู่ มันไม่เคยจากไป แม้จะไม่มีใครเหลือในห้องฉุกเฉินแล้วก็ตาม คืนถัดไป ผมยังต้องเข้าเวร พยาบาลบอกผมว่า
หมอคะ เตียงเบอร์5หนูได้ยินเสียงคนหายใจทั้งคืน ทั้งที่ไม่มีคน
คนไข้หญิงที่นอนเมื่อคืน ร้องไห้กลางดึก เธอบอกว่าได้ยินเสียงคนหายใจข้างเตียงทั้งคืน อีกคนบอกว่า เธอฝันว่ามีผู้ชายคอเขียวๆมานั่งข้างเตียง แล้วบอกว่าเธอแย่งเตียงของเขา และนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ผมได้พบเจอในโรงพยาบาลแห่งนี้ แต่ไม่มีอะไรจะหลอนเท่ากับลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่ผมได้ยินจากร่างนั้น เพราะผมรู้ดี ลมหายใจนั้นมันยังวนเวียนอยู่ในห้องฉุกเฉิน และบางที ถ้าคุณเงียบพอ คุณอาจจะได้ยินมันด้วยตัวเอง หลังจากเคสลมหายใจสุดท้ายคืนนั้น ผมคิดว่าผมจะไม่เจออะไรอีก แต่ผมคิดผิด เพราะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างในโรงพยาบาลนั้น ที่เห็นผมแล้วไม่ยอมปล่อยให้ผมหลุดพ้นจากมันไปง่ายๆ ไว้ผมมีโอกาส ผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมได้พบเจอในโรงพยาบาลแห่งนี้อีกนะครับ
เรื่องของหมออ้ำก็จบลงไปแล้วนะคะ ไว้รอหมออ้ำว่างมาเล่าเรื่องต่อให้ฟังกันอีก ก่อนจากกันวันนี้แอดมินอยากขอกำลังใจเพื่อนๆ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานบันทึกยามหลอนด้วยนะคะ คืนนี้แอดมินขอให้เพื่อนๆ นอนหลับฝันดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ